คิดเลยคิดเลย
เอ้าล้มข้างหลังล้มอีกคน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อ่า
อ่า
ก๊อตก๊อตสองก๊อตสอง
เฮ้ยเอาไงจะจะฆ่าทิ้งแล้วนี่ไหมสามสองแล้วแล้วเอาเปิร์นแค่นี้พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปาสองทีหยุดปาหยุดแคนนอนกันหยุดแคนนอน
เจเนลุกขึ้นมาแล้ว เอาเลย
สองทีนะสองที
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่มีเจเนปามีเจเนปา สี่หมื่น
โอเคโอเค
มาเดลไป
อยากปาปาเลย
มาขวด
ล้มเจเนล้มแล้วเอาเลย
นับยังไงนับยังไง
ยังไม่ยังไม่เออเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปต่อยรอบนะเพื่อความชัวร์
เจเนล้ม สองก๊อต
วิ่งวิ่งวิ่ง
หนึ่ง
เก็บเออ
เร็ว สองเก้าหนี หนี หนี
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
หนี
เปิดยัง
เออแล้วหนึ่ง
อ้าว
สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
ดีดีดี
เรียบ
มีสองตัวจัดอะ
โคตรเหี้ยบอกเลยโคตรเหี้ย
แม่งสองตัวแล้ว เฮ้ย
โคตรเหี้ย
ไม่มีชุบว่ะ
ไปชุบไอ้บอสไปชุบไอ้บอสไปไอ้บอสไปชุบ
นั่นน่ะนอนอยู่นั่นน่ะ
อยากรู้ว่าแหวนอะไร อ่ะ เนี่ยแหวนเนี่ย
ไอ้แหวนไอ้นั่น
ให้มันไปเถอะให้มันไปเถอะใครอยากได้เอาไป ฟินกันละฟินนะไม่ต้องไปเก็บหรอกให้แม่งไปเถอะ เรายังดีอีกหลายอันให้มันให้เราเก็บอ่ะ
นิกวานี่ต้องขอเลยนะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวบาผมจัดการเอง
เพราะว่าไม่มีซอด้วยอันตรายมาก
อีก
รับแคนนอนได้หรอ
เฮ้ยหาซุปกระดูกหมาด้วยนะ
รวมไม่ได้รวมรวมไม่ได้
งั้นปาให้โดนแล้วกันเดี๋ยวผม
ตอนตอนนี้จะเอายาเลือดไหมเนี่ยถามจริง
ไม่ไม่ไม่เอาละไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ผมตาย
ฮะบอสเป็นไร
อ่า
อ๋อคิว
ผมเข้าไป
เออ เดี๋ยววาจัดการเอง วาคงไม่เล่น
เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว
วาคงไม่เล่นแล้วล่ะ
โอ้
เฮ้ย
เตียง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชนชนชน ชนหัวควย
ใจเย็น
มันใส่เดวิลแน่เลยวันนี้
ใคร
เรดิกใส่เรดิกมา
มันน่ะเหรอ
เออใช่
ใส่เรดิก
มันใส่เลดิกมันใส่ปีกขาวเลดิกกับปีกดำน่ะ
ใส่เรดิก
โอ้ยโอ้ย
มันอะแต่ว่ามันไม่มีมันโล่กันไอ้นี่นะกันมนุษย์ โลวา
มันไม่มีโลวา
โลวากบแดง
มันไม่มีโลวาลิสเว้ยมันมีโลวากันกบอย่างเดียว
เออ ดูของหมดแล้วแหละในตัวมันอะ
ไอ
ไม่ได้นี่ของเป็นแบบกลางๆก็โอเคอะชนได้อยู่
แบบใครได้วะ
ถ้าชนแบบแบบแบบนี้สมัยก่อนอะได้อยู่ แต่ถ้าชนแบบหาๆแบบนี้ ไม่ได้หรอก มันมันเทพไป
สุราอยู่นี่เอานี่ ไอ้เหี้ยตอบช้าด้วย
อ้าวธรรมดา
ยิง
อ้าวธรรมดา
ผัดกันชนมาพี่ ผมขอเอง
มันไม่ไหวละ
มึงแล้วแต่มึงอยากจะผัดก็ผัด กูยกให้มึงเลยเดี๋ยวมึงดำไปเลย แต่ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุด ในตี้ระวังโอ้ยโอ้ย โอลี่โอลี่โอลี่
เก็บดีมาก
โอ้ยแรงแรงแรงชิบหายเลย
อุ้ยเบลเด้งว้าบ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 ้า
เอ้ยคนทำไมไม่ทำหน้าที่วะเนี่ย
ประเด็นไม่แดกนะ แล้วอย่างนี้ไฮวีนี่จะหลุดไหมเนี่ยให้แม่งชนเนี่ย
อืมสิชนดีวะ
<laughs> ตายแน่เลย ตายในจูทันเดอร์แล้ว
นี่ก็ไป
นี่มึงแน่ใจจะปล่อยให้มัน
ไม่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 กูคงต้องไปกับมันแหละ
ไปไฮเวย์ มาทอสนี่มา
กูคง กูคงไม่ปล่อยมันชนเหี้ยๆกันแล้ว
โอ
โอ้ยโอ้ย้
ย
เนื้อบัง
เลือด เลือดซิปอะ
ฝากได้ไหมเอาเครื่องไหม
เอาเอาเอาเครื่องหมดแล้วพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใช้ไบโฮลี่ไปเนี่ยไม่ต้องนะ
ผมหา ใช้ไว้ก่อน
โอ อ่าได้กันวืด
เอ่อก็ฝากยิงลูกด้วยนะ
ลูกอะไร
พร้อมยัง
เดี๋ยว
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เดี๋ยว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 จะยิงแค่ให้ผมแค่นั้นใช่ไหม
ผมจะเข้าแล้วนะ
แคนนอนไอ้พวกลูกมันอ่ะเดี๋ยวผมจะแคนนอนแม่ง
ได้กันอะไรอ่ะ
เนี่ยพวกพวกบอสลูกบอสอ่ะ ผมจะใส่บอลบอล
อ่ะยิง
holy ไว้ไอ้บอล dark ไว้
ยิงยิงยิง ยิงไปยังไม่เห็นวาตามมาเข้ามาทางโค้งเลย ไวโอลีน ไวโอลีนอะไรไม่รู้ช่างแม่ง วาแล้วนะ ยิงก็ตัวเล็กก่อนเดี๋ยวจะเอาวาให้อ่ะวา วา มา โดนเอิร์นไหมเนี่ย สวยเก็บเลยเก็บเลย
มีโล่ปะ
ไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มี
อ๋อเหรอเล็ก
บอสบอสวาไม่ drop โล drop แต่ลูก และและลูกที่ drop ลูกที่เกิดจากบอสก็ไม่ drop
แย่จัด
เลยราคาแพงมากๆอยู่ช่วงนี้
อุ้ยกูลืมขอโทษ
บัตคิวมากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 จะล่วงแล้วเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยวิวจ้า
วิว วิววิวเก็บมาเก็บมา
เรียบร้อย เฮ้ยแบ่งก๊อตก๊อตก๊อต
แบ่งเอ้าไม่ได้แบ่งอ่ะ
แบ่งแบ่งแล้วแบ่งแล้ว
แบ่งแล้วเดี๋ยวตบพระทีมไอ้เหี้ย
แบ่งที่อะไรแบ่งของเหรอไอ้คุย
ไม่จะแบ่งของ เฮ้ยไอ้นั่นโกดชิวตกอ่ะ
ไม่ ไหน
นู่นอ่ะ ข้างหน้าเจเนดอทเข้าไปคาบมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไปไปยาว
ใคร
ไอ้นั่นเอาไปแล้วไอ้นั่นเอาไปแล้ว
กูหยิบแล้วกูหยิบแล้ว
นอนน้อยก็
กูหยิบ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 
ใครไปเก็บ อ๋อมึงหยิบเหรอ
กูเร็วกว่าเนี่ย